สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของผักแพวเลยค่ะ เป็นเหมือนเจ๊กุ้งไหมคะ เวลาเราซื้อผักแพวมาจากตลาดนะคะ เผลอแป๊บเดียวเหี่ยวแล้วล่ะค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งมีวิธีการเก็บผักแพวนะคะ ให้สดกรอบนานมาฝากค่ะ หลังจากเราได้มาจากตลาดนะคะ ทำการตัดที่ก้านของเขาออกได้เลยค่ะ ตามภาพนี้นะคะ ใบไหนที่เสียก็ให้ทำการเด็ดออกได้เลยนะคะ ให้เหลือแต่ยอดสวยๆ ยอดอวบๆไว้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ตัวช่วยของเราก็คือกระบอกน้ำนั่นเองค่ะ ขอเป็นทรงปากกว้างนะคะ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นนะคะ ค่อยๆใส่ผักแพวนี่แหละค่ะ ลงไปได้เลยค่ะ เบามือนิดนึงนะคะ อย่าให้เขาช้ำค่ะ หลังจากนั้นปิดปากกระบอกให้สนิทเลยค่ะ แล้วนำไปแช่ตู้เย็นช่องปกตินี่แหละค่ะ ใช่แล้วค่ะ ช่องปกตินี่แหละค่ะ สามารถเก็บได้ถึงหนึ่งสัปดาห์เลยนะคะ ที่สำคัญไม่ช้ำด้วยค่ะ เพียงแค่นี้เราก็มีผักแพวกรอบๆสดๆไว้ทานแล้วนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ